สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Fix IP Anywhere ในรูปแบบใหม่ แบบที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ สามารถใช้งานได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือในที่ที่มีข้อจำกัดเรื่องสถานที่ มาดูกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็ต้องมีตัว Router สี่จี นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเสียบกับ power bank ได้ อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นตัวกล่องขาวนะครับ ซึ่งรองรับการทำงานกับ power bank ได้ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือตัว power bank ทีนี้เราลองมาเชื่อมต่ออุปกรณ์กันดูนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เอาซิมการ์ดแบบ micro เอส ดี ใส่เข้าไปที่ตัว Router สี่จี ก่อน จากนั้นก็ให้เอาสาย แลน เชื่อมต่อ Router สี่จี กับตัวกล่องขาว แล้วก็เอาสาย ยู เอส บี ของอุปกรณ์ทั้งสองตัวเสียบเข้ากับ power bank จากนั้นนะครับก็เอา Public IP ที่ได้จาก เอ็น เจ Network ใส่ค่าเข้าไปที่อุปกรณ์ของคุณ แล้วก็เอาสายแลนจากอุปกรณ์ของคุณมาเสียบเข้าที่ตัวกล่องขาว ช่องที่มีเลข ไอ พี ติดเอาไว้ เพียงแค่เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ของคุณก็จะสามารถรีโมทจากที่ไหนก็ได้มายัง Public IP ตัวนี้ ผมได้ลองเอาอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ เชื่อมต่อกับ power bank ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กนะครับ ปิงค้างไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ พบว่าสามารถใช้งานได้นานถึง สิบหกถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียว ถ้าคุณอยากจะเล่นเน็ตผ่าน Router สี่จี ตัวนี้นะครับ ก็แค่กดปุ่มด้านบนของตัว Router สี่จี นะครับ มันก็จะแสดง เอส เอส ไอ ดี แล้วก็ Network Key ของตัวอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ คุณก็ใช้ เอส เอส ไอ ดี และ Network Key เชื่อมต่อมาที่อุปกรณ์ตัวนี้เพื่อเล่นเน็ตได้เลย แต่ผมก็แนะนำนะครับว่าเวลาที่คุณเอาอุปกรณ์เกาะเข้ามานะ ก็ไม่ควรจะเกิน สอง ตัวนะครับ เพื่อที่จะไม่ไปแย่งแบนด์วิดต์ของอุปกรณ์ Fix IP Anywhere ด้วย Fix IP Anywhere ในรูปแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ง่ายในสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆนะครับ เช่น การติดตั้งในรถ Ambulance นะครับ การติดตั้งในโรงพยาบาลสนามนะครับ คุณจะใช้งานคุณก็ยกอุปกรณ์ชุดนี้ไปติดตั้งได้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับของการใช้ Fix IP Anywhere ขอบคุณครับ